ระบบทำงานอัตโนมัติ ใช้กับโซเชียลเน็ตเวิร์กง่ายๆทุกคนทำได้ ระบบทำงานอัตโนมัติบนมือถือ และคอมพิวเตอร์ ทำงานง่ายมาก เพียง สอง ขั้นตอน กรอกข้อความที่ต้องการโปรโมท ใส่รูปภาพ คลิกส่งข้อมูล วางมือถือไว้ระบบจะโปรโมทอัตโนมัติทำงานแทนคุณ ระบบโปรโมทอัตโนมัติ ทุกอาชีพทำได้หมด นักเรียนนักศึกษาทำงานระหว่างเรียน ไม่กระทบการเรียน เพราะโปรแกรมทำงานอัตโนมัติแทนเรา หากคุณผิดหวังจากที่อื่น เชิญมาร่วมงานกับเรา คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน